วิถีใบไม้ไหว คือใจที่ไหวคิดไปเองตามมายาสมมุติ ผ่านรูปผ่านนาม ที่ถูกให้รู้จดจำได้แล้ว และที่ฉันกำลังเขียนหรืออ่านให้ฟังอยู่นี้ ก็เกิดจากจิตปรุงแต่ง ด้วยถ้อยคำมายา เมื่อมีเหตุเกิดขึ้น เหตุ เพื่อต้องการสื่อสารต่อกันให้เข้าใจในเรื่องสมมุติเดียวกันนี่แหละ เอาประโยชน์ในความเข้าใจเพื่อการละวางเป็นที่ตั้งณในที่นี้ วันนี้ก็รู้เห็นจิตใจฉันไป วิชาที่ฝึกตามแผนที่เดินทาง มีแต่ให้ละวาง ไม่มีชี้นำให้เกิดกิเลส หรือหลงยึดในสรรพสิ่งใดๆเลย นี่คือปัญญาที่ฉันฝึกได้ และครูบาอาจารย์ที่ฉันรู้จักทั้งหลายก็มีผลลัพธ์ออกมาคล้ายๆกัน เมื่อเอามาเทียบเคียงกันกับหลายๆองค์ที่ท่านได้แสดงมายาธรรม ผ่านสมมุติบอกทางเอาไว้แล้ว โดยเจตนาแห่งการแจ้งในธรรม ย่อมอยู่เหนือโลกมายา ไม่ต้องพูดจา มันก็รู้ด้วยตัวของเราเองอย่างเงียบกริบ แต่เหตุแห่งการสืบทอด ฉันจึงต้องหยิบยืมมายาภาษาสมมุติ มาใช้สื่อสาร เพื่อให้ผู้อ่านผู้ฟัง ได้เกิดความเข้าใจต่อเหตุแห่งการสมมุติ ในแก่นหลักธรรมละวาง อย่างถอนรากถอนโคน วันนี้ ก็ให้ปัญญาละวางกันอย่างเคย รู้แต่ไม่เคยรู้อะไรจริง เห็น แต่ไม่เคยเห็นอะไรจริง เมื่อเข้าใจโลกมายาที่ถูกสมมุติขึ้นอย่างสิ้นสงสัย เหตุของการใช้สมมุติในที่นี้ จึงใช้เพื่อการถอดถอนสมมุติด้วยกันนี่แหละ แค่แวบเดียว ทุกๆอย่าง มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ธรรมชาติของสิ่งสมมุติ มันก็เป็นของมันอย่างนั้น ในวิธีคิด แบบวิถีโลกโลก มันก็ใช้สมมุตินี่แหละ ถอดถอนสมมุติ ด้วยการ ที่ใช้เป็นอุบายนำทาง เวลามาฝึกฝนร่วมกัน ว่าละบ้าง ว่าวางบ้าง ว่าว่างบ้าง นี่ ขอกล่าวซ้ำสมมุติให้เข้าใจกันอีกรอบ โดยก็ใช้ความเข้าใจ ต่อภาพมายาที่ถูกสมมุติขึ้นนี่แหละ แล้วมันก็จบที่ความเข้าใจ ที่ตัวเราเอง ส่วน จะเข้าใจ จะเข้าถึง ได้จริง หรือไม่นั้น มันก็ขึ้นอยู่ที่เรา จะรู้แบบสิ้นสงสัยในกิเลส ในความหลง ในความโลภ ในความโกรธ หรือในทุกข์ต่างๆได้หรือไม่ ตามที่ถูกสอนสั่งมานั้น ตามสมมุติ ก็ด้วยความเข้าใจ ของตัวเราเองนี่แหละ ดังนั้น วันๆฉันจึงหันกลับมาดูมารู้ที่ตัวฉัน นั่งนอนยืนเดิน ทำการทำงานไป ก็ให้รู้ ก็ให้เข้าใจ ในตัวฉันไว้ เวลาที่หยิบยืมสมมุติมาใช้ ที่ภายในนี่แหละ หาใช่ที่อื่นไม่ ดูมันไป รู้มันไปตรงๆที่จิตใจของฉัน ว่าขณะที่หยิบยืมมายาสมมุติมาใช้นั้น มันถูกมายานั้นหลอกเป๋ไปทางไหนบ้างหรือไม่ นี่ถ้าเข้าใจ หมายถึงเข้าใจได้จริงๆด้วยประสบการณ์ตรงๆจนแจ่มแจ้งแทงทะลุ มันก็ไม่เหลืออะไรเลย ในความเข้าใจของฉัน ที่จะให้ฉัน ต้องเข้าใจได้ นั่นแหละ จุดเริ่มต้น ทั้งที่มันก็ไม่เคยมีจุดเริ่มต้นที่ตรงไหน หรือมีจุดสิ้นสุดที่ตรงไหนมาก่อนเลย แต่มันก็ต้อง สมมุติให้มันมี จุดหมายปลายทาง เพื่อการสื่อสารต่อกัน ที่ต้องแสดงออกไปแบบนั้น ถึง ได้เรียกว่า มันเป็นสมมุติไง ก็เพื่อความเข้าใจ แค่นี้แหละ จบ เมื่อความเข้าใจทางจิต มันได้จบลงแล้ว อย่างสิ้นสงสัย ในตัวฉันเอง อ้าวทีนี้ ลองมาดูอุบาย ในการช่วย เวลามันมีเหตุบ้าง สมมุติว่าเราไปเจอ มด มันลอย อยู่ในอ่างน้ำ เวลาที่เราจะช่วยมด อ่างน้ำเล็กๆเราก็แค่เอามือช้อนมดตัวนั้น ให้ขึ้นมาอยู่บนที่แห้ง ไม่เปียกน้ำมดนั้นมันก็ รอดได้ถูกต้องไหมล่ะประมาณนั้น แต่ที่นี่เหตุ เราไปเจอคน ตกน้ำลอยคออยู่กลางแม่น้ำกว้างใหญ่ เราจะเอามือไปช้อนก็ไม่ได้ ไอตัวเขาก็ใหญ่ กำลังลอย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 จะจมไม่จมแล เอาปัญญาเราจะช่วยเขาทีนี้เราจะคิดหาทางยังไงกันดีล่ะ มันเอามือลงไปช้อนไม่ได้แล้ว ทีนี้ มันก็ต้องคิดหาอุปกรณ์หาอุบายจะช่วยละ มันก็ต้องโยนอะไรก็ได้ที่มันเป็นวัตถุสามารถให้เขาเกาะได้ แล้วต้องเป็นวัตถุที่ต้องลอยน้ำเสียด้วย บางก็เวียงต้นกล้วยลงไป บางก็เวียงลูกมะพร้าวลงไป บางก็เวียงโฟมลงไป หรือยางในรถลงไปให้เขาเกาะบางถ้ามีเวลาก็พายเรือเอาไปช่วย นี่ ล้วนเป็นอุบายที่จะหาทางช่วยคนทั้งนั้น เช่นเดียวกับธรรม เวลาที่เราจะเข้าใจธรรมนั้นได้นั้น มันจึงต้องมีธรรมหลากหลาย ตามสติปัญญาของผู้คน เปรียบเสมือนดังแผนที่เดินทางที่พระพุทธองค์ได้ทรงกล่าวไว้ ในเรื่องบัวสี่เหล่า อันนี้ คงพอจะเข้าใจกันได้เนาะ เพราะว่าที่ฉันกล่าวแสดงมาทั้งหมดนี้ ล้วนเป็นอุบายนำทาง ดูที่ประโยชน์ อะไรที่เกิดประโยชน์ ยังมีประโยชน์ ช่วยเพื่อนมนุษย์ต่อกันได้ที่บอกว่ามีเมตตา ที่บอกว่ามีทานนั่นน่ะ นั่นเนี่ย เราทำมันโดยเจตนา โดยไม่ได้หวังผลตอบแทนสิ่งใดๆเลย อันนั้นแหละ ทำไปเถอะ เพราะในขณะที่ทำนั้น ใจของเรามันว่าง จิตของเรามันไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเลย นั่นแหละ มันก็เป็นหนทางการฝึกอย่างหนึ่ง ลองสังเกตดูที่ตัวเรา ทุกอย่าง ภายนอกมันเคลื่อนไหวไปตามธรรมชาติของมัน นี่คือการลงความเห็นว่ามันมีธรรมชาตินะ จริงๆโดยไอ้ตัวธรรมชาตินั่น มันไม่เคยรับรู้ว่ามันเป็นธรรมชาติอะไรเลย แต่เมื่อมนุษย์มีความคิด มีความเห็น จึงต้องกล่าวไปตามความคิดความเห็น ซึ่ง ในความคิดความเห็นนี้ถ้าเราไม่เท่าทัน แน่นอน ย่อมถูกมันดึงมันฉุดหายหลงไปกับความหมายอื่นๆได้อีก อ่ะ วันนี้เอาแต่แค่นี้แหละ เนาะ เมื่อตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เข้าใจในตน หยุดปรุงทุกอย่างวางลงเสียให้สนิทอย่างสิ้นเชิง นั่นแหละความเข้าใจ ในความเป็นหนึ่งของธรรมชาติเดิมแท้ ที่สมมุติขึ้นให้รู้ มันแสดงตัวอยู่ของมันอย่างเงียบกริบ โดยไม่ต้องอาศัยสมาธิขั้นไหนๆ หรือการสื่อสารรูปแบบใดๆที่ต้องปรุงผ่านมายาเลย ก็สามารถรู้เห็นมันได้ ขำๆไปแบบไม่โง่ ไม่ฉลาด ไม่เลว ไม่ดี